Don't try to stop me now. Don't try to stop me now. Yeah. It's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a sack and tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't
นั่นหลายที่เลย
ผมคือฟลอเรนติโน เฮ้ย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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้านะใจเย็นนะ
ปาดปาด เอ้าทำไม เอาเพนมายืนเลนซะละ ถ้าเพนโดนกดยับนี่สู้ไม่ได้เลยนะไม่ใช่เลยล่ะ เพนนี่ยังไม่เกิดอ่ะ เพนนี่เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องโดนล้วง ใช่ หนีก่อน เฮ้ยหนีได้อยู่สวยแต่เพื่อนตัวระเบิดหมดแล้ว อุ้ยมันไม่ตาย ลากออกเลยกู
เราไม่ช่วย
มา
เราไปเสริม โอ้จะตายแล้ว
สวย
เฮ้ยอีกแล้วขอโทษ
ดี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  ได้อยู่ได้อยู่ ผมต้องขึ้นไปเล่นบนละ
รัวๆโดนแน่เลย
ต้องขึ้นไปเล่นบนนี่ปาดไปหนึ่ง อู้ห
พี่
ู
หมดแล้วบอกพี่
เหี้ยเกือบตาย
เป็นคิว ฟอร์คิว
เกือบตาย
เค พี่ป้อมแตกพี่
กลับบ้านก่อนโอ้โหฟ้าจะคิวไปกันล่ะ อย่างเอา
เฮ้ยเดี๋ยวจัดเลยจัดเลย
ไฟเดียว ไฟเดียวแบบ <laughs> ไฟเดียว4คิวอ่ะทุกคนคิดว่าไงวะ
ตาย เฮ้ยโดนหนึ่งนะโดนหนึ่งนะ
ว่าจะแค่
โอ้เฮียกันไม่อยู่เลย
ไม่อยู่
ฟ้าจะคิวในสตรีมว่ะเฮ้ย
นี่ก็ได้เล่นเก็บสียักษ์นะ พี่โคตรแตก
ปกติ
โดนออก
ตัวแทบตายผมอยู่แล้ว
เฮ้ยถอย
มันสู้ในก็ดีแล้วเพื่อน
โอ้โหเหี้ยตาม 03 แล้วเลือดดีเฮียก็ร้อง ไอ้เหี้ย
เอาละเรือ
03เลือดดีเฮีย
เอาเลยเข้าเลยไหม
ยังรอ แค่กี่นาทีเฮียรอ skill หนึ่งก่อนรอ skill หนึ่งก่อน
ต้องห่วงมีล้างเถอะแก๊กดูดอะได้อยู่
เฮ้ยโดนว่ะ
เฮ้ย เอา
กดล้างขอโทษ
โดนก่อน
ถอยได้ไหม โอ้ยล้างอีกแล้ว ล้างทุกตัวเลย
สวยสวย
โอ้โห
ล้างทุกอย่างเลยกูเนี่ยโอ้เศร้าเลย
ตาย
ตาย
มา
ดันหน่อยดันหน่อยแตกเลย ไอ้เหี้ยป้อมกู
เนี่ยกูล้างจนคนอื่นไม่เกิดแล้วเนี่ยไอ้
กูคนนึงอ่ะไม่เกิด
ที่ล้างเนี่ย
ดันยาวเลยลงมา
ล้างเลยอยากไปอาร์ตมากกว่าอุ้ยล้างอีก เออ
สวยสวยสวย
สวยแล้วพี่คุณดี
เฮ้ยเกือบตาย
สวยครับสวยครับ หล่อที่หล่อที่
อื้อหือ เล่นยังไงดี
ไอ้เหี้ย แม่ดู skill เหี้ยที่เกิดโคตรเงียบเลย
เงียบจริง
<laughs> ได้ยินเสียง
แต่ก็พูดมากอยู่นะ
ที่ไม่ค่อยพูดไง
เงียบแบบ ฟังที่พูดไม่ออกเลยไอ้เหี้ แม่ไอ้สัตว์ปากแข็งเกิน
ไป
โอ้โหไม่ได้ แม่งมีตัวหนึ่งที่แบบมันอึดอะมันเป็นอมตะได้อะ
จะไม่ช่วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้อะไรวะตัวไบค์อะตัวไบค์มันเป็นอมตะทุกคน
มันมาอยู่ห่างกันเลย
อ้าว แตกหมดเลย
ไฟฟ้าถอย ถอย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 
ปาม
ถอยถอยถอย
มึงก็ถอยดิมึงอยากมึงคนอื่นถอยมึงก็ถอยสิเพื่อน
กูถอยได้ไงกูเลยบอกว่ากูเลยงัดจังหวะหนึ่งเผื่อมันไม่รอดไง
มาก่อนถอยมาก่อน
มึงรู้ได้เลยกูเตรียมออกมาเหี้ย
ใช่ไอ้เหี้ยกูแพ้ได้เฉยเหี้ยไม่มีอะไรหรอก
ฮาเจ็บทุกตัวไอ้เหี้ย
แพ้เหรอฮะอุ้ย
เจ็บทุกตัวไอ้เหี้ย
แพ้แล้วขอโทษขอโทษน่าจะช่วยมึงแรกกูก่อนขอโทษ ท้ายกูรอด
รอดเหรอมึงเห็นยีน่าง่ายอย่างเงี้ย
เฮ้ยขอโทษขอโทษพี่ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่น่ะเฮ้ยเกจะตายเกจะตายเกจะตาย แอนด้วยเรียบร้อย
สวยสวย
อ่ะ
กูไล่ยับอ่ะ
อุ้ยพี่โดนตัน
ไม่บอก
ไม่เคยโดนตัน
ยีน่าโคตรแบกเลย
จีน่า แบกเหรอไหนดูดิ
เออแบกดูดิ
แบกจีน่าแบก
ตั้งแต่มันเล่นดูดิตั้งแต่มันวิ่งใส่กูสองตัวแล้วมันอย่างแบกเลยดูดิกูปล่อยแบบนุกด้วยกูไม่ซับด้วยตอนแหลกูมาช่วยแล้วเพื่อน
ตอเหลไอ้ตอเหล
มา
เฮ้ยแคทมาเกมด้วยที่ผายเพื่อนกูแตกแน่เลย ฟอสเรียบร้อย
เออกู
ถอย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 
ไอ้เหี้ยมูหลาดเนี่ย
แล้วพี่เขาชื่ออะไรพี่เป็ดใช่ไหม
ได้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 นี่อีกที
สวยสวย
ไอ้เหี้ยปิ๊บอะ
ไอ้เหี้ยผมปาดไม่โดนว่ะ
มันยืนก็ยืนเหมือนกันไม่ก็รับได้มันยืน
เออตามกูด้วยไอ้เหี้ย
เออ
มาตามไปหมด ไม่เห็นคันเลยว่ะ คันแล้วคันแล้วเจ็บแล้ว
อุ้ยโอ้โหหนีไม่ทัน เฮ้ย
เดี๋ยววะ
ช่องยังไงอะแกเหรอ แล้วบอกกูหมดช่อง ใส่เอ้ยยืนมากเลย
มอบด้วยไอ้เหี้ยมอบด้วย
ไม่ต้องห่วง
เกือบจะได้ฆ่าแล้ว
เรามาแล้ว เรา ไม่แตกเอง
ยีน่าแบกเกินตอนเนี้ย
แบกจริงแบกจริงตอนนี้
แบกที่เหี้ยไอ้เหี้ย
ตายน่ะ
ต้นไม้
โอ้
อุ้ย
ตาย
เรียบร้อยเรียบร้อยได้
สวย
เรามาจบกันเถอะเรามาจบแค่นี้
ป้อมแตกแน่นอน
เฮ้ยมันเกิดแล้วเฮ้ยมันจะเกิดแล้วมึงจะไปโอ้ยเหี้ยอะไรวะ
กูคิดว่า
บอกแล้ว
มา
แรด
ว่ามันเกิดแล้ว
แรดไปเดินมา
มึงยังจะไปยืนแทงอยู่ไอ้เหี้ยควยขอร้อง
กูคิดว่ามวยเขาจะไม่มาไอ้มวยเขาจะมาไอ้เหี้ย
ว่ากูตายว่ะไอ้เหี้ยไม่มาหากู แล้ว ให้กูรอด
มวยเขาไม่มากูเลยยืนแทง
แม่งไล่กูไอ้เหี้ย
เอาตายหมดโอ้โหทีมผมอะไรครับเนี่ยทีม
เดี๋ยวยิงกูจะการจะช่วยมวยนะ
ที่ผ่านละ
แต่มวยจะวาร์ปเอ้ยแต่มวยแบบ มวยวาร์ปอ่ะ เฮ้ยมันเอา dark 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 มันตี dark อยู่มันตี dark อยู่วิ่งเลย
กำลังไปกำลังไปใจเย็นๆกำลังไป
ตายตาย
เนต ulti ulti ไว้เกิน
เรียบร้อยไม่ทัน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 
ทัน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 
เอาแค่หมดแค่หมดโอเค
มาดิ
คือไม่รู้จักพี่กูซะแล้วไอ้เหี้ยสายลัดสายลัด dark ไอ้เหี้ยตั้งแต่ยอนแล้ว
ถึกมาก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 มากอุ้ยจะตายแล้วถึกมากก็ไม่ได้ก็ถึกมากก็ไม่ดี
สวย
นี่ไง
ยีน่ามายีน่ามา
โอ้โหยังเอาเลยกู
ไอ้จีน่ามา
มวยมวยต่อยมวยต่อยมวยต่อยต่อยเลยต่อยเลย
เลยยังเอาเลย
ต่อยเลยต่อยเลย
กูเลยยังเอาเลย
โอ้ก็นี่แหละจบดีรอเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้ยาทีมมึงไม่ของจริงว่ะพวกมึงอะ
กูเลยยังเอาเลยครับ
กูเคยเล่นอาวีเพิ่มแค่ครั้งเดียวอ่ะ1-1นั่นแหละนานแล้วด้วย
เป็นไงล่ะแพ้ไหม
กูแพ้ดิ เอาอะไรไปสู้อ่ะ
เฮีย
ประเด็นคือแม่งเกิดหมดแล้วแล้วแม่งจบเลยนะ carry แม่งไม่เกิดด้วยประเด็น
เข้าเลยไหมเข้าเลยนะ
มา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 
เฮ้ยไม่แบบ
ไอ้เหี้ยไม่สองป้อมว่ะเฮ็ดออกมาว่ะ
ไม่มีคลิป ไม่มีคลิปไม่มีคลิปถอยถอยมาด้านล่างถอยมาด้านล่าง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 
ถอย ต้องถอยเออมวยเรียบร้อยมวยไม่รอด
กลับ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 
โอ้โหเกมตึงจัด
สวยสวย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อย่าเล่นคลิปเนี่ยจะตีคลิป มูลาดมันมีบอลเนียนคลิปเล่น
เห็นไหมนะมันฟาร์มอยู่นะ อ้าวไม่ โอ้
อย่าตีคลิปอย่าตีคลิปมูลาดเล่นยากมูลาดเล่นยากถอยถอย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม Free Fire เกมสวัสดีครับผม
เย็นเค
มามังกรก่อนมันจะเกิดใหม่เร็ว
ควาตคิวแบบใน stream ว่ะแม่งโคตรเอาเรื่องเลยกู
มังกรตัวที่สองเลย เอาตัวสอง เนตยาวๆแต่ฟ้าม่วงเนตยาวๆแต่ฟ้าม่วงขอลองละ
ไอ้เหี้ย
แม่งเล่นยาก
<coughs> เกมตึงนิดนึงนะผมอาจจะไม่ค่อยพูดอะไรมาก
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาของก่อน
แต่คือเกมแม่งตึงจริง
เฮ้ยถอยถอยเยอะไอ้เหี้ยถอยถอย
ได้อยู่ได้อยู่กูตึกอยู่ได้ไหมเอาไหมตึกอยู่
รอมวยรอมวยรอมวย มาดิ
ผมหลบไปหนึ่งจึก
อยู่ไปล้าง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  โอ้ย
กูตายกูตายเนี่ย
โอ้
กูงัดไม่โดนเฮ้ย
เหลือแค่นี้เหรอพวกคุณ
ตายสาม
ได้ได้ได้หมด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 
เย็ดเย่ ไอ้แรดแรดสวยแรดสวยแรดสวย แรดสวย สวยพี่สวย โอเค
ปาดอย่างแรงอ่ะเมื่อกี้ไปปาดอย่างสวยอ่ะคิดเอาดิ
เนี่ยไปจบบนเลยกลางปล่อยกลางปล่อยจบบนจบบน ไว้กว่าไว้กว่า
ผมปาดทีไม่จะตายห่าหมดอะอะไรก็เก็บสวยงามครับ เกมนี้สวยเลย ฟาดฟาดฟาดแตก มา ป้อมแตกนะป้อมแตกแน่นอนป้อมแตกแน่นอน
โอเค
ชนะ5ตาติดนะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยใครอยากเล่นกับผมมาเลย
ทำไมพี่เปา